สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน สำนักแรงงานสัมพันธ์จัดประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ พิจารณาวินิจฉัยชี้ขาด ครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปรับชมบรรยากาศได้เลยค่ะ
วันพุธที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกา นายอภิญญาสุจริตตานันท์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ ครั้งที่ เจ็ดทับสองห้าหกแปด โดยมีผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นกรรมการและเลขานุการ พร้อมด้วยกรรมการฝ่ายกลาง กรรมการฝ่ายนายจ้าง และกรรมการฝ่ายลูกจ้างเข้าร่วมประชุม เพื่อพิจารณาวินิจฉัยชี้ขาดเรื่องการกระทำอันไม่เป็นธรรมจำนวนหนึ่งเรื่อง และรับคำร้องกล่าวหาเรื่องการกระทำอันไม่เป็นธรรมไว้พิจารณาจำนวนสองเรื่อง
ท่านผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ